สวัสดีค่ะ วันนี้ตลาดหุ้นโดยรวมก็ดูสดใสนะคะ เขียวๆกันไป แต่ว่ามีหุ้นใหญ่อยู่ตัวหนึ่งค่ะที่ร่วงแรงสวนทางตลาดเลย นั่นก็คือ Alphabet บริษัทแม่ของ Google นะคะ ลงไปถึง 8%ในวันเดียว ถือว่าหนักมากนะคะสำหรับหุ้นระดับ Mag 7 เรามาเจาะลึกกันหน่อยดีกว่าค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ สวัสดีครับ น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ เพราะว่าถ้าดูภาพรวมกลุ่ม Mag 7 เนี่ย valuation ถือว่าต่ำสุดในรอบประมาณ 2 ปีได้เลยนะครับ แต่ Alphabet ดูเหมือนจะมีแรงกดดันอะไรบางอย่างที่เฉพาะตัวมาก ๆ วันนี้เราลองมาดูกันครับว่าทำไมหุ้นถึงลงหนักขนาดนี้ และการประเมินมูลค่าหรือ valuation ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง และจริง ๆ Alphabet เนี่ยเขามีอะไรมากกว่าแค่ Search หรือเปล่า
ได้เลยค่ะ งั้นเริ่มที่ประเด็นแรกเลย อะไรคือสาเหตุหลักที่ทำให้หุ้น Alphabet ดิ่งแรงวันนี้ค่ะ
หลักๆ เลยคือมันมีข่าวใหญ่ออกมาครับ กระทบธุรกิจหลักเขาเต็ม ๆ เลย คือมีรายงานว่า Apple เนี่ยครับเขากำลังพิจารณาว่าจะเปลี่ยน Search Engine เริ่มต้นบน Safari
อ๋อ Safari ใน iPhone น่ะเหรอคะ
ใช่ครับ จากเดิมที่ใช้ Google อยู่เนี่ย อาจจะเปลี่ยนไปเป็นAI Search Engine อื่น ๆ อย่างเช่น OpenAI หรือว่า Perplexity อะไรพวกเนี้ยครับ
โห เรื่องใหญ่นะคะเนี่ย
ใหญ่มากครับ เพราะว่าดีลนี้เนี่ย Google จ่ายเงินให้ Apple ปีหนึ่งเยอะมากนะครับ ประมาณ 20,000 ล้านเหรียญสหรัฐเลย อันนี้ข้อมูลปี 2022
20,000 ล้าน
ครับ เพื่อให้ Google เป็น Search Engine เริ่มต้น ทีนี้รายได้จาก Google Search เนี่ย คิดเป็นสัดส่วนตั้ง 57%ของรายได้รวมปี 2024 เลยนะครับ ถึงแม้ว่าจริง ๆ ธุรกิจ Search ไตรมาสล่าสุดก็ยังโตนะ โต 10%แต่พอมีข่าวนี้ออกมานักลงทุนก็กังวลกันมากครับ
อือหือ57%นี่เยอะมากจริง ๆ นะคะ กระทบเยอะแน่ๆค่ะเปลี่ยนจริง แล้วเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ก็มีเรื่องอื่นกดดันอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ ทั้งเรื่องantitrust ผูกขาดที่อาจจะต้องแยกธุรกิจโฆษณา แล้วก็มีประเด็นว่าคนรุ่นใหม่ๆ เริ่มไปใช้ AI ตัวอื่นหาข้อมูลแทน Google กันมากขึ้น
ถูกต้องเลยครับ คือเหมือนเจอความท้าทายหลายด้านเข้ามาพร้อม ๆ กันเลย แต่ว่าจริง ๆ แล้วนะครับ Alphabet ก็ไม่ได้มีแค่ Search อย่างเดียวนะครับ ยังมีธุรกิจอื่นที่เติบโตน่าสนใจมาก ๆ อยู่เหมือนกัน
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยก็ Google Cloud ครับ ธุรกิจ Cloud ของเขาเนี่ยไตรมาสล่าสุดโตถึง 28%เลยนะ ซึ่งจริง ๆ เร็วกว่า AWS ที่เป็นเบอร์หนึ่งตอนนี้ด้วยซ้ำนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับ แม้ว่า Google Cloud จะยังเป็นอันดับ 3 แต่ตลาด Cloud Infrastructure ทั้งหมดมันโต 23%นะครับ ก็ยังมีโอกาสโตได้อีกเยอะเลย แล้วก็มี YouTube ครับ อันนี้เราก็ใช้กันบ่อยๆ
ค่ะ แน่นอน
คนใช้เวลาดู YouTube มากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ โดยเฉพาะในอเมริกาเนี่ย ส่วนแบ่งเวลาดูจาก 8%ขึ้นมาเป็น 12%ในไม่กี่ปีเอง มันสวนทางกับพวกเคเบิลทีวีที่คนดูน้อยลงเรื่อยๆ อันนี้ก็ช่วยเรื่องรายได้โฆษณาได้เยอะเลยครับ
อื ก็น่าสนใจนะคะ
ครับ แล้วก็ยังมีพวกธุรกิจอื่น ๆ ที่เขาเรียกว่า Other Bets นะครับ อย่าง Waymo รถยนต์ไร้คนขับก็กำลังขยายบริการจับมือกับ Toyota ด้วย แล้วก็มีการลงทุนยาว ๆ ใน AI ใน Quantum Computing มีชิป Willow ของตัวเองอะไรแบบนี้ครับ
ฟังดูธุรกิจอื่นก็มีอนาคตดีนะคะ แต่พอหุ้นลงมาแรงขนาดนี้ ในแง่ valuation หรือพื้นฐานการเงิน มันสะท้อนภาพยังไงบ้างคะ ตอนนี้ถือว่าถูกลงเยอะไหม
ใช่เลยครับ อันนี้น่าสนใจมาก ถ้าเราดู forward PE นะครับ คือราคาหุ้นเทียบกับกำไรคาดการณ์ล่วงหน้า ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 16.2 เท่าเองครับ
16.2
ครับ ต่ำกว่าค่าเฉลี่ย 5 ปีของเขาที่อยู่แถวแถวๆ22.2 เยอะเลย แล้วก็ถือเป็นระดับที่ต่ำสุดในรอบ 5 ปีได้เลยครับ
โห ต่ำมากนะคะ
ครับ ตัวเลขนี้มันเหมือนบอกว่า ตลาดให้น้ำหนักกับความเสี่ยงเรื่อง Search มาก ๆ จนอาจจะมองข้ามการเติบโตส่วนอื่นไปพอสมควร แล้วพวกตัวชี้วัดอื่น ๆ อย่าง price to cash flow หรือ price to sales ก็ไปในทางเดียวกันครับ คือดูเหมือนจะถูกกว่าในอดีต นอกจากนี้งบดุลเขาก็แข็งแกร่งมากนะครับ หนี้สินน้อยถ้าเทียบกับเงินสดที่มี กำไรกับ free cash flow หรือกระแสเงินสดอิสระก็ยังโตดี แถมยังซื้อหุ้นคืนเรื่อย ๆ ด้วยนะ ซึ่งถ้าเกิดเขาได้เงิน 20,000 ล้านคืนจาก Apple จริง ๆ เนี่ย อาจจะเร่งซื้อหุ้นคืนมากขึ้นไปอีกก็ได้ครับ
แล้วพวกนักลงทุนสถาบันหรือนักลงทุนรายใหญ่ๆล่ะคะ เขามองเรื่องนี้ยังไงบ้าง มีใครขายทิ้งเยอะไหมคะ
ดูข้อมูลล่าสุดตอนไตรมาส1นะครับ สถาบันโดยรวมยังซื้อสุทธิอยู่นะครับ แล้ว Alphabet ก็ยังเป็นหุ้นที่ Super Investors หรือพวกนักลงทุนเก่งๆ ระดับโลก หลายคนถือเยอะเป็นอันดับต้นๆ เลย แม้ว่าจะเห็นข่าวผู้บริหารขายหุ้นออกมาบ้าง แต่จริง ๆ มันก็เป็นเรื่องปกติครับ อาจจะมาจากหลายสาเหตุ ไม่ได้แปลว่าเป็นสัญญาณลบเสมอไป
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ งั้นสรุปภาพรวมตอนนี้ก็คือ Alphabet กำลังเจอความท้าทายใหญ่มาก ๆ ในธุรกิจหลักคือ Search แล้วก็มีแรงกดดันด้านกฎหมายด้วย แต่ในอีกด้านหนึ่งก็มีธุรกิจอื่นที่ยังโตได้ดี พื้นฐานการเงินก็ยังแข็งแกร่งมาก แล้ว valuation ตอนนี้ก็ดูน่าสนใจเมื่อเทียบกับอดีต
ถูกต้องครับ ถ้าลองดูพวกการประเมินมูลค่าพื้นฐานหรือ intrinsic value ด้วยวิธี DCF นะครับ คือคิดลดกระแสเงินสดในอนาคต ถ้าใช้สมมุติฐานว่าโตสัก 12%ต่อปีเนี่ย มูลค่าประเมินอาจจะอยู่แถวๆ 226 เหรียญเลยนะครับ ก็มีupside จากราคาปัจจุบันเกือบ 40%
40%เลยเหรอคะ
ครับ หรือต่อให้มองแบบระมัดระวังหน่อย โตแค่ 80%เนี่ย มันก็ยังดูเหมือนมี margin of safety หรือส่วนเผื่อความปลอดภัยอยู่พอสมควร ส่วนนักวิเคราะห์ Wall Street ค่าเฉลี่ยเขาก็ให้เป้าแถวๆ 200 เหรียญครับ ก็ยังมองว่ามี upside ราวๆ 33%
อืก็น่าคิดเหมือนกันนะคะ
ครับ คือประเด็นสำคัญที่อาจจะต้องขบคิดกันต่อก็คือว่า ในขณะที่ธุรกิจ Search กำลังโดนท้าทายหนัก ๆ จาก AI เนี่ย การที่ Alphabet เองก็ทุ่มงบลงทุนมหาศาลนะครับ ปีนี้ตั้ง 75,000 ล้านเหรียญเลยนะ เพื่อพัฒนา AI ของตัวเอง รวมถึงการดันธุรกิจใหม่อย่าง Cloud หรือ Waymo เนี่ย มันจะสามารถสร้างการเติบโตใหม่ ๆ มาชดเชยความเสี่ยงตรงนี้ แล้วก็รักษาความเป็นผู้นำในระยะยาวต่อไปได้หรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามสำคัญสำหรับอนาคตของ Alphabet เลยครับ